เพื่อนครับผมก็มาชมน้ำดอกไม้ที่ผมห่อไว้นะ แล้วก็ ไอ้ลูกที่ ออกมาลูกแรกตอนนี้มันสุกแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยเขาบอกว่า นิ้วมันนะเนาะเพื่อนเขาบอกมือมันนิ้วมือตรงเนี้ยถ้าเกิดมันแก่เนาะวิธีการดูอะ ผมดูจากช่อง YouTube มานะเขาบอกตรงเนี้ยมันจะเหี่ยวนะครับแล้วตรงเปลือกตรงเนี้ย มันจะเป็นแป้งอะเพื่อนเป็นแป้งขาวๆอะ นั่นแหละเขาเรียกว่าแก่จัดแล้วก็ ลูกมันอะถ้าแก่มันจะจมน้ำถ้าอ่อนมันจะไม่จมน้ำนะ แต่ผมไม่ได้เทสนะเพื่อนนะครับแต่ผมจะพาไปดูลูกสุกเนาะไอ้ลูกที่มัน ออกมาลูกแรกอะผมก็ห่อไว้เนี่ยเพื่อนเนี่ยนิ้วมันเหี่ยวแล้วนะเพื่อนเห็นปะ นิ้วตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยมันเหี่ยวจริงๆเพื่อนแล้วใบมันจะลู่ไปอย่างเงี้ยเนี่ยใบมันจะลู่กลับหาตัวมันเองแล้วมันเป็นจริงนะเพื่อนเพื่อนดูดิ เห็นปะ ใบมันลู่กลับหาตัวเองอะ ซึ่งอันเนี้ย มันก็เริ่มลู่แล้วนะครับเนี่ยถ้าออกมาใหม่ๆมันจะเป็นงี้ใช่ปะพอมันเริ่มแก่มันจะเริ่มลู่เพื่อน เนี่ยแล้วมันก็สุกแล้วจริงๆครับเพื่อนมันสุกหล่นออกมาเลยนะผมห่อไว้เนี่ย ผมก็เอามาแล้วมันสุกแล้วเพื่อนสุกปาตะกร้อเลยนะอันนี้เป็นดอกไม้เบอร์ 4นะเพื่อน เป็นน้ำดอกไม้เบอร์ 4เนี่ยเพื่อน งอมเลยละฮะ สุกจัดเลยเพื่อน ลูกใหญ่อยู่นะ นี่ น่าจะประมาณสัก4ลูกโลเพื่อนหรือ3ลูกโลนี่แหละ นะเพื่อน เขาบอกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเด็ดปุ๊บมันน้ำจะใสๆเลยนะครับมันก็เหมือนฟิกเหมือนอะไรเหมือนผลไม้ทั่วไปเนาะแม้กระทั่งขนุนเองอะเพื่อนท่านยางมันใสอะ ถ้ากรีบแล้วยางมันใสก็แสดงมันแก่แล้วไงเพื่อนเห็นปะเนี่ยมันจะลู่ไปเลยเพื่อนเห็นปะเนี่ยปกติมันจะเป็นงี้ใช่ปะ แต่พอมันแก่ปุ๊บมันจะลู่อย่างเงี้ย เหมือนเชิญชวนนะจ๊ะฉันปะแป้งแล้วปะแป้งขาวๆเนาะ พาฉันไปเที่ยวทีอะไรอย่างงี้ปะ พาฉันไปขยายพันธุ์ทีอะไรประมาณนั้นปะ นะครับ เนาะเพื่อนปลุกลืมๆมาเพื่อนได้กินแล้วอะครับเนี่ยเห็นปะ เพื่อน เกษตรวันหยุดมันดีอย่างไงรู้ปะ คือเราทำงานไปด้วยเราทำเกษตรไปด้วยอะ คือวันหนึ่งเราโดนเขาไล่ออกอะหรือโดน <laughs> เราไม่ความสามารถเราไม่ไหวแล้วอะหรือเราแก่มากแล้วทำงานสู้ใครก็ไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยว AI เข้ามาแทนอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็มีสวนมีอะไรไว้นะเพื่อนเนาะ คนเราพอแก่มากินอะไรได้ไม่เยอะแล้วอะ แล้วก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินเยอะมากแล้วเงินมันต้องหาแหละ แต่ก็ไม่ต้องหามากแล้วไงเพื่อน เพื่อนผมไปก่อนแล้วไอ้เจ้าผึ้งนี่มันก็อยู่นี่นะ <laughs> ไอ้ผึ้งรังเนี้ย เมื่อกี้มันวิ่งตามต่อยผมด้วยแต่ผมก็หนีมันทันแหละผมก็เล่นกับมันเรื่อยแหละ นี่เพื่อนเห็นป่ะไม่รู้นะ เดี๋ยวผมซูมผมนี่ก็พยายามจังเลย <laughs> นี่นี่ เนี่ยเพื่อนเนี่ย นี่แหละ เมื่อกี้มันตามมาจะต่อยผม ก็สวนผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะเพื่อน มันก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรเงี้ยแหละนะครับ เนี่ยอย่างนี้แหละ ไปครับเพื่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ